ดวงนะ้าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะค่ะมันเข้าปอดแล้วทีนี้ทะลูลงมัดลูกค่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยประดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้ ดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศ .38 ปพระดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปี4-2มันเข้าปอดเข้าปอดเนี่ยเราทีนี้ทะลุลงมัดลูกค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะประดวงให้เคีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอกปราดวงเหลือยีบสองโลหน้านี้ไหมเป็นแผ่นเลยปราดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาผ่าเปิดหน้าท้องปีสี่เกศใช่ไหมคะลูกสาวก็พาขึ้นไปบ้านนอกแล้วไปให้หลวงพ่อลดน้ามนต์ปราดวงก็นอนลดกระบาดไปเลือดก็ไหลเต็มหลวงพ่อน้ําตาไหลเลยหลวงพ่อที่บ้านปราดวงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยคือไม่รอดแล้วแบพูดแล้วเหมือนคนหัวลูกท่านก็ลดน้ำมนต์ให้แล้วก็กลับลงมาเพราะลูกสาวดีมาก ถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพราะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนําว่ามีอาหารเสริมลูกเคยมาซื้อไปปราดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัวนี้ไปกินอาทิตย์เดียวปราดวงรู้สึกลุกขึ้นไม่น่ามืดละปากรู้สึกว่าจางลงเผลที่เป็นขาวๆลอกๆมันจะแดงและตอนนี้ปราดวงกินข้าวต้มได้ถ้วยหนึ่งละแต่ก่อนกินไม่ได้กินได้แต่น้ําลูกไม่ได้หน้ามืดพอมาถึงปีสี่แดกลับไปหาหมอหมอ,หมอคนที่บอกว่าป้าไม่รอดเนี่ย เขาบอกว่าอุ้ยคนที่ตัดนมพร้อมกันตายไปหมดแล้วประดวงก็เลยบอกเลยบอกคุณหมอว่าเนี่ยไปทานอาหารเสริมตัวนี้เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกทานไปต่อพอหมอเนี่ยเขาจะรักษาไปตามอาการเขาจะไม่รับรองว่าเราหายรักษาไปตามอาการของหมอจริงๆพูดได้เลยพศ .48 พศ .49 ้าประดวงก็หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่เนี่ยพอไปปี50าสบแต่ไปเค็คหมดเลยค่ะหมดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเคี้อมะเร็งไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจนตอนนี้มันมันสุดยอดอะ่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นันลกที่ไหนก็ไม่รู้